ไม่ได้บอกว่าจองไว้หรือเปล่าน่าจะจองไว้แล้วมั้ง
ที่จองไว้แหละแต่ไก่หนึ่งตัวไงออกแค่ครึ่งตัวแล้วก็จานที่หนึ่งมาแล้วก็จันมาก่อน ไก่เอาแค่ครึ่งตัวก่อนแบ่งให้เข้าใหม่ แล้วก็จันก่อน พี่ตุ๊กสวัสดีครับสวัสดีแท้สุดรอยิ้มให้พี่ตุ๊กหน่อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ้วนสวัสดีครับ สวัสดีน้องอ้วนจุงเบยนะครับพี่ตุ๊กสวัสดีจ้าน้องอ้วนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องมากครับ สวัสดี บอกบุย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 แปลว่าอะไรครับ คุณสหายฝั่งทน สวัสดีน้องตาลนะครับ ตาสวัสดีครับตาหมุนนะตาหมุนเนี่ยหมุนอีกแล้วอ่ะมันเป็นไรอ่ะ <laughs> ผมยืดแต่หน้าไปเนี่ยทุก เดี๋ยวเขาเห็นนะจะชัดขอบคุณมากๆนะครับ ฟังคุณตาเล่านิทานสนุกมาก ทำไมรีบลงคะพี่ตุ๊กลุ้นอยู่เลยครับคุณตา ปักหมุด มันหมุนนะพี่ตุ๊ก เอาตาขึ้นสองรอบเหรอ มีความสุขทุกวันนะครับขอบคุณมากครับพวกขอบคุณมากๆนะครับ ทุกวันเป็นวันของเรา เนาะ คอมเมนต์ได้แล้วนี่ จักรจั่นครับทุกคน จักรจั่นผัดพริกเกลือนะครับกรอบๆอร่อยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยตัวจักรจั่นนะครับ